สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Slamdunk ราคาถูกผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก OverTopup มาแนะนำนะครับโปรโมชั่นหนึ่งโปรร้อนแรงคูณสองเจ็บๆราคาโดนๆโปรโมชั่นสองสำหรับใครที่เคยเติมไปแล้วนะครับโปรไฟลุกโคตรคุ้มในราคาโคตรโดนนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผม boysick กับเกม Slam Dunk นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับมากับ เอส จี เหมือนเดิมนะครับรอต้อนรับมิจจี้ชายแห่งไฟที่กำลังจะเข้ามาในวันพุธนี้นั่นเองนะครับวันนี้จะมากับจินโซอิชิโร่นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวที่ยิงสามแต้มได้แม่นที่สุดนะครับแต่ว่าเวลาผมหยิบจินมาเล่นนะฮะส่วนมากผมจะไม่ได้เอาไปบ้ายิงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจินเนี่ยผมเอามาเล่นเนี่ยคือคือคือผมเป็นคนที่ชอบเอ่อการบล็อกอะไรแบบนี้เอามาป้องกันป้องอะไรแบบนี้ประมาณนั้นแล้วก็สร้าง play เพื่อนเอานะครับดึงตัวประกบเอานะครับโดยที่แบบเราไม่ต้องไปเล่นตัวทำแต้มหลักเพราะว่าโหมดศึกสุดยอดเนี่ยผมเบื่อแล้วที่จะเล่นตัวทำแต้มพวกแบบเอ่อฟูจิมะเซนโดนู่นนี่นั่นรู้เขาว่าสองอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเบื่อเบื่ออยากเล่นเป็นตัว sup ตัวรองอะไรเงี้ยตัวยิงจังหวะสองแบบแบบพวกตัวแบบมือยิงอันดับสองอะไรเงี้ยซะมากกว่านะครับก็เอาจินมาเล่นเพราะว่าตัวป้องกันได้ดีด้วยถึงแม้ว่าตัวมันจะช้าหน่อยแต่ว่าผมว่าเกมตบมันค่อนข้างดีอยู่นะเพราะว่าจินเนี่ยค่าบล็อกเริ่มต้นนะครับมันเริ่มที่แปดสิบเลยนะครับสำหรับคนที่พรสวรรค์เออไม่ได้พรสวรรค์เลเวลแถว S อะไรแบบนี้นะครับเริ่มต้นที่แปดสิบแล้วค่าจัมมันเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้ใส่ rune นะครับเริ่มที่หนึ่งร้อยหกนะครับแล้วก็ตัวสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรเซนเตอร์เก่าค่อนข้างสูงมากนะครับคือในเรื่องของการบล็อกเออระยะสองแต้มตามตัวที่แบบมันไม่ได้วิ่งไวมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าจินเป็นตัวที่ป้องกันได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยในตำแหน่ง เอส จี นะครับน่าจะดีที่สุดแล้วในตำแหน่ง เอส จี นะครับถ้าไม่นับพวกแบบเออมิจจี้ร่างสองอะไรแบบเนี้ยนะครับมิจจี้ร่างสองนี้ก็น่าจะป้องกันดีขึ้นเหมือนกันแต่ต้องมาดูว่าเออตอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงในตอนที่วันมานะครับก็เดี๋ยวค่อยไปทำคลิปที่หลังแล้วกันนะครับวันนี้เราก็มาดู gameplay ของจินก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับผม line up มันดูน่าเล่น สอง เอส จี มากๆเลยวะ ถามก่อนนะ สอง เอส จี ไหม <laughs> เผื่อพี่เขาแบบมาเอาแนวร่วม อ้าวไอ้เหี้ยแม่งรู้ด้วยว่ากูเป็นใคร อย่างนี้ต้องจินรู rebound แล้วมั้งเนี่ย อีกคนนึงเขาจะเอาด้วยหรือเปล่าล่ะ นาย มิจจี้เลย
一度入り出すと止まらなくなるタイプじゃない。
มา เดี๋ยวกู รู rebound ดีเปล่าวะ เจอฟูกุดะซะด้วย นี่แล้วกัน rebound บล็อก ผมรอ ulti ได้เลยครับพี่ชาย เซนโดตำนานไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ย เน้นทำนี่คือซัดยับมันไม่ได้นะเว้ยมัน comp isolation มึงซัดยับมันผิด concept นะพี่เซนโด มึงต้องยืนฉีกนะ หรือว่ามันเล่นกันไม่เป็นหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยถ้าเล่นกันไม่เป็นนี่ปวดหัวเลยนะ นี่ comp เล่นอย่างง่ายเลยนะมีตัวตบฟูดะด้วยนะ แบบไม่ต้องเน้น rebound มากอะซัดฟูดะอย่างเดียวอะ ฝั่งเขากันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะ อยู่ที่เซนโด เซนเตอร์เก่าได้มาทิปด้วยเนี่ย แม่นึกว่าทิปได้ อุ้ยอันนี้ผมพลาดเอง แต่จริงได้แป้นต้องตบสองไม่ใช่หรอวะ โคงูเละไปฉีกๆดิ
面白い。
ยืนอะไรยังไม่ต้องดิฟไปดิฟมาหรอกไปยืนไกลๆก็พอแล้ว สวย
俺の勝ちだ。
ดี มาดิครับ นี่ ไม่เป็นไรเซนเตอร์เก่าพี่ rebound ได้น้อง ไม่ได้ก็ไปเซตใหม่ ดีครับพี่ นี่ก็เก็บบอลทั้งวันเลยวะ มาดิครับ พี่ตกเป็นครับ พี่จะส่งผิด เอซากุมันเป็นงานอยู่อะมันรอตบเลย ลงด้วย เห็นแล้วอยากเล่นเซนโดเองมากๆ เฮ้ยไม่ซัดเฉย เอ้ยแต่โล่งได้อยู่ครับหรือว่าเขามองเห็นว่าโคงกุเละมันโล่งวะ เขาก็เลยจ่ายให้ อืม สวยครับ
ナイスパスだ。
เลสองอีกรอบนึง ไม่มีท่ารับบอลแล้วทำเหรอ เออเฟี้ยวเฟี้ยว คือแบบมันเหมือนมองเห็นอนาคตอะช็อตนั้นอะกลายเป็นว่าจากร้ายกลายเป็นดี สวยเลยครับพี่พี่ หยิบฟูกุดะมานี่แบบเข้าทางเลยครับ
勝負はこうでなくちゃいかん。はっ、来い。
ไม่โดนพิงไม่เป็นไร อันติมาช้าช้าว่ะ เลหนึ่งไปบ้างก็ได้ ไอ้แค่มันเลสองตลอดเลยวะ เขาก็รอตบสอง ดวงตาผู้มองเห็นอนาคตเฮ้ยยิงอีกเหรออ๋อลูกตะกี้มันโล่ง ลูกนี้ตบไปเลยดีกว่า มีน้องดำตามติดไม่ได้ชิดเลยวะ
参ったな。
เนี่ย skill ซากุมันเหนือกว่าเซนโดมันแบบ มันแบบมันเดาอ่านขาดหมดเลย สวยพี่แว่นตบได้เว้ย เออฉันก็ตบได้ อืมคุ้ม คุ้มจัด เฮ้ย What the fuck เกิดอะไรขึ้นพี่ อ๋อชิบหายแล้วมันไปชูทำไมวะน่ะ มันไปชูดแสงน้องดำเฉยเลย ขอ assist ได้ไหม อ๋อไอ้ assist กูไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร กลัวเกมมันไม่ balance เหรอ โคเดวะมายัง
勝負してやるよ。
โอ้ช้าเกินเนาะต้องไปยืนออกัน
褒めてくれ。
ตอนนี้เซนโดต้องคิดแล้วว่าลูกต่อไปจะเล่นอะไร เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เฮียพี่ซัดยับเลยตะกี้เล่หนึ่งได้สวยยังไม่ลงอีก สวย
面白い。
เอาไอ้เฮียโดนลูกรักไก่ อันติผมเลยไม่มาเลยเนี่ย เซนโดเขาพรไม่เต็มแน่เลยครับ แล้วแล้วเลสองทั้งวันด้วยไง ไม้ตายฉันจะมาแล้ว ขอ assist โคเดวะเปล่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงชูดแบบนี้เลยเหรอ โอ้ลุงนี้ตบแทน
もっと褒めてくれ。
หรือว่าร่างธรรมดาวะ
待ちくたびれましたよ。
อิลาเชมาเซ เยี่ยม
勝負はこうでなくちゃいかん。来い。
ชิวเชล
決める。
สวย อืม เก็บบอล ขอยิงบ้างเนี่ย มึงอย่าไปเจตนาชัดเจนแบบนั้นดิวะ เออ nice แตกสลายฝั่งตรงข้าม เจอคอมสอง เอส จี เข้าไป วันนี้น่าจะพันสี่ถ้าไม่เบื่อไปซะก่อน อินโนเซนต์บอกไม่ไหวครับ นี่กูจะเจออินโนเซนต์อีกหรือเปล่าในเกมหน้าเนี่ย มิจจี้หรือจินดีครับเกมนี้ น่าต้องเป็นจินนะ
一度入り出すと止まらなくなるタイプじゃないかな。
อันนี้แล้วกัน ผมกันนอก ผมตบนอก ไอ้เหี้ยผีไม่ทัน คือแล้วเราจะเอา True ไอ ดี ไปดูกับทีวียังไงครับ ต้องซื้อกล่องเหรอ หรือว่าต่อมือถือแล้วแบบขึ้นทีวีเอาแล้วภาพมันจะชัดหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปอ่านแพ็กเกจดูอีกทีนึง อยากให้ทีวีมันเหมือนคอมพิวเตอร์แบบลงแอปที่อะไรก็ได้บางบางทีแม่งไม่มีแอปลงเนี่ย ของผมมันใช้ แอล จี เฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์กดผิด โอ้ชิต
絶対か。
อย่าเพิ่งหมดความหวังในตัวผมครับพี่
絶対
ไอ้นี่ Thunder เอส เอฟ แน่เลยผมว่า
ナイスパス。
เฮ้ยทำไมบอลไม่ลั่นน่ะ
このゲームは
ฮะ
俺が制す。
ส่งมุมนั้นทำไมบอลมันไม่ลั่นวะ งงจัง ดูเพราะว่าไม่เป็นนะ เอา เอาไอสัตว์โดดหมดเลย
ナイスパス。
ทั้งวันทั้งวัน
このゲームは俺が制す。
มันใช้รูนอะไรวะ เดี๋ยวผมต้องไปส่องรูนหน่อย หรือมันอยู่ที่มุม เออ จิตใจแตกสลายแน่นอนโดนลูกนี้ ยิงแบบสเม็กซี่ อุ้ย ขออภัยครับ ไม่ได้ดูจอ ไม่เป็นไร ฉันเก็บบอลให้ สวย มันรู้หรือเปล่า เดี๋ยวว่ากู คือบิ๊กซอย
待ちくたびれましたよ。
ทำไมมันยิงแสกกูแบบนั้นวะ
うん、いい感じだ。
รู้เขาว่ามันเล่นอะไรของมัน ตัวเก็บบอลก็มี อืม อืม โดนทุกกระบวนท่า ขออีกสักเม็ดหนึ่งละกัน ไม่ลงไม่ลง
リバウンド桜木。
<laughs> ไอ้เหี้ยรู้เขาว่าแม่งอย่างบ่อ โอ้รู้งี้รูนแบบยิงยับมาดีกว่า มันบ่อเกิน ใครเล่นวะเนี่ย อินโนเซนต์เปล่าวะ
上等だ。天才爆発。
ไม่ลง
天才爆発。
อืมตบทุกกระบวนท่า เรียบร้อย
いい感じだ。
ที่เล่น เอส จี มันโหดจริงวะแบบคือถ้าได้ก็คือได้เลยอะ แบบอีกฝั่งหนึ่งแม่งน่าจะแบบหัวร้อนคนปิด เอส จี ไม่ได้ ถ้าแพ้ก็แพ้ไปเลยไม่เสียเวลาดี เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย ปกติมันต้องตบดีกว่านี้เปล่า พี่รอเลียสแต่ทีมผมมันโกงไปหน่อยวะ มีนักแข่งสามตัว สวัสดีครับพี่ๆ จัดเซนโดมาเลยละกัน เอาใต้แป้นไม่จัดเหรอครับ ใต้แป้นจัดมาแล้วครับ ได้เลยครับ อย่างนี้ผมเล่นอะไรดีครับมิจจี้ โอ้โห ไอ้เหี้ยเก็บบอลทั้งวัน
止まらなくなるタイプじゃない。
อย่างนี้ต้องจินแล้วแหละ เอามาช่วยตบแล้วกันหรือยิงไปเลยดีวะ ยิงไปเลยก็ไม่ได้อีกสอง rebound วันนี้ดูแข่ง พับจี ยาวแล้วอ๋อผมจะลง stream ไปดูผมไม่ได้ stream ดู stream ดูไม่ไหวจะหลับ แบบยิ่งถ้าเกิดไทยแบบไม่ได้เข้าไปถึงวงท้ายๆนี่หลับแน่นอนนะ แต่ พับจี มันจะบูมไปได้อีกนานสักแค่ไหนเชียววะแม่ง คือในไทยมันก็ยังบูมอยู่อะแต่ในต่างประเทศมันไม่ได้บูมเลยนะช่อง Official แม่งคนดูยังไม่ถึง สองหมื่น เลยครับ ผมก็รอว่าเมื่อไหร่จะหมดยุค พับจี ที ให้มันเป็นยุคของ Slam Dunk อารากิยาสุดะเวอุสะตัวไหนเก่งสุด เอาสาระเปล่าล่ะ
面白い。
ผมว่าอูเอคูสะวะ สวย เห็นก็รู้ว่า rebound ได้ ไปเลยครับ มันน่าจะเป็นยุคของ Valorant มากกว่า เพราะว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะเซอร์เซียได้ไปเล่น World Championship บ่อยด้วย มันทำให้แบบว่าคนมันกระแสมันดี แล้วคนมันก็เล่นกันทุกเพศทุกวัยใช่ไหมแบบผู้หญิงเล่นเก่งๆก็เยอะ อะไรอย่างเงี้ย สวยครับพี่ จัดหน่อยละกัน
しつこいな。
เนี่ยลิงมันเอาได้ครับ
まさか。
ขออภัยฉันผิดเอง ไป ผมก็ต้องยิงกดดันบ้างดิ
面白い。
จะไม่ให้ผมยิงเลยได้ไง มีจังหวะได้หนึ่งหนึ่งมันก็ยิงได้อะมันก็แค่เดาเปล่าวะ สวยมากครับ เนี่ยโอดามอย่างแบกเลยวะ
まさか。
โอ้ทำไมตัวผมมันล้มบ่อยขนาดนี้วะ ต้องไปยืนข้างหลังมันหรือเปล่าเนี่ย
来い。
บ่อยแบบบ่อยเกินไป เอช โอ เค จะแทน อาร์ วี ได้ไหม ไม่ได้ตามข่าวเลยครับ
嘘。
คือมันล้มบ่อยจนน่ารำคาญแล้วเนี่ย เฮ้ย สลับตัวประกบว่ะ
一本じっくり。
เขาแบบโมโห ซากุตบเซนโดไม่ได้สักที อย่างนี้ต้องจัดอีกทีนึงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ยล้มอีกแล้ว คือล้มทุกครั้งที่มึงดิฟ คือค่าดิฟของมึงมันเยอะกว่ามากิหนึ่งหรือยังไงวะ งงไหม
参ったな。
คือค่าดิฟมันเยอะเหรอครับ แบบค่าหักขา แบบไม่เข้าใจวะ เล่นมากี่หนึ่งดิฟสามสเต็ปไม่ล้มไอ้เหี้ยนี่แม่งยึกไปยึกมากูล้ม งงเด้ ได้ไง ก็จัดเลยละกันนะ
まさか。
ข่วยเอ้ย โมโหแล้วนะ
うん、いい感じだ。
อืม อันติกูนี่ก็ตบกันจังเลย เล่นเองตบไม่เคยได้ สวยมาก อุ้ย โอ้โห ลูกนี้น่าได้ป่ะเลย ลงเถอะ เออ ต้องแบบนั้นนี่ครับ คือมากี่หนึ่งแม่งเนิร์ฟน่าเกลียดเกินนะ เกมแม่งน่าเกลียด
まさか。
สวย ผมอยากยิงซัดหน้าไอ้ซากุอีกสักรอบหนึ่งว่ะ โอ้ยเก็บไม่ได้ ยืนนอกวง เฮ้ย ลงไหมเนี่ย ลงอีก ไอ้ เนี่ยแต่เกมมันนำอยู่ โอ้ย ไอ้เหี้ยโอดาไม่ได้เก็บบอล ทำไมไม่ไปรอเก็บบอลนะพี่ อืม พี่ตบให้ ยิงเลยละกัน ขออีกทีได้ป่าวะ อ๋อ เกมกรากไอ้เหี้ย ไม่เป็นไร เหลือเพครึ่งครับ
まさか。
เฮ้ย เข้าไปถึงจุด เกมนี้มีบ่อสองคนครับ คือผม โดนไหมเนี่ย เชียท่าเหมือนจะโดนตบ
乗ってきたぞ。
ทากุ โอ้ย ตบไม่ทันอีกอะ เกลียดไอ้ท่านี้จริงๆเลยวะ ผมว่าผมยิงอีกลูกหนึ่งผมลงเว้ย ลงป่าวะ อยากยิงว่ะ แบบอารมณ์แบบอยากลองสักหน่อยนึงอะ มันมีความรู้สึกว่ามันน่าจะลงแต่มันคะแนนมันนำอยู่แค่แต้มเดียวเองครับ เนี่ยมันจ้วงแล้ว เอ้ย อืม แย่แล้ว มันจ้วงสแต็กกับเพื่อน สองวิสุดท้ายว่ะ ต้องกูแล้วแหละ พาแตก ไอ้เหี้ยยิงสามลูกไม่ลงเลย ลูกตะกี้ก็ไม่เหมือนจะไม่ลงด้วยมั้งหน้าจอก็ไม่ซูม เอ้า สวัสดีบลิงกี้ เกมมันกากน้อง ยิงยังไงก็ไม่ลง บิงกี้น่าจะกำหมัดอยู่ และนี่ก็คือตัวอย่างของการเล่น เอส จี แบบโง่ๆนะครับ สไตล์ <laughs> boysick นะครับ เพราะว่าไอ้เหี้ยคือเกมเนี้ยนะครับ จริงๆมันชนะสบายๆเว้ยนะครับ แล้วคือทั้งเกมนะ คือเกมนี้เล่นทั้งเกมเนี่ยเซนโดเนี่ยเขาทำแต้มได้เรื่อยๆเว้ยเขาเออฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาบล็อกแทบไม่ได้เลยนะครับในช่วงแรกนะครับ แล้วผมก็ดันไปแบบว่า คือมันอารมณ์แบบว่าเฮ้ยทำไมมันยิงไม่ลงสักทีวะอะไรเงี้ยลูกที่โดนบล็อกก็รู้สึกว่าจะเป็นลูกไม่ลง ulti ก็โดนตบแล้วคะแนนมันห่างเยอะนะครับในใจอ่ะมันรู้อยู่นะครับว่ามันเสี่ยงแต่ว่ามันอยากจะแบบซัดสักหน่อยนะครับก็เออยิงจนพาทีมแพ้นะครับนำอยู่ตั้งประมาณ หกเจ็ด แต้มนะฮะแต่เล่นให้มันแพ้เฉยเลยนะครับก็อันนี้ขออภัยเออเยอริมกับบิงกี้ด้วยแล้วกันนะไอ้บิงกี้นี่ก็ <laughs> ทีมเดียวกันซะด้วยนะครับก็แตกไปสำหรับเกมนี้นะครับเอาจริงแล้วเกมนี้ก็น่าชนะมากๆแต่ก็ช่างมันไม่เป็นไรชิวๆนะไม่รู้ชิวเราคนอื่นเขาร้อนหรือเปล่าก็นะครับตามที่บอกนะครับจินเป็นตัวที่บล็อกได้ดีจริงๆนะครับเพราะว่าในทุกเกมที่ผมหยิบจินมาเล่นก็มีบล็อกติดแบบสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งตลอดนะนะครับเวลาที่เจอตัวที่ไม่ได้บล็อกยากมากอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นหนึ่งในตัวที่เอามาเล่นแล้วผมว่าเอามาเล่นแบบไม่ต้องบ้ายิงมากอะไรอย่างเงี้ยมันดีนะครับเอามากดดันเอาอะไรแบบนี้ในส่วน rune ที่ผมใช้หลายคนอาจจะเอออยากรู้นะครับก็เดี๋ยวเอาให้ดูนิดนึงแล้วกันก็จินที่ผมเล่นเนี่ยผมจะไม่ได้เน้นยิงสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็จะมีไว้สามเซตนะครับก็คือจะจะเป็นเซตนี้เลยนะครับจะเป็น rune jump กับบล็อกนะครับแล้วก็มีปิดเส้นทางชู swingman แล้วก็ตามด้วยโฟกัสในเกมนะอันนี้ก็ใช้บ่อยในบางเกมนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอามาเล่นแบบแผน isolation เจอตัวที่แบบว่าเออไม่ต้องเน้นค่าจำมากอะไรแบบนี้นะครับผมจะใช้เป็น rune นี้นะครับก็คือกดดันในเรื่องของการยิงสามคะแนน ulti ไปเลยนะครับอาจจะได้เกมหนึ่งใช้ได้สองครั้งเลยนะครับในเกมที่แบบว่าเอ้ยมันเป็นตัวที่แบบเขาเล่นใต้แป้นเยอะๆแบบพวกลูคาว่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมว่าใช้ rune เซตนี้โอเคอยู่เพราะว่าบล็อกได้สบายอยู่แล้วนะครับเล่นกับตัวที่แบบไม่ได้ fade เยอะมากนะครับถือว่าดีอยู่นะแต่ไม่รู้เป็นอะไรนะเวลาผมเล่นจินเนี่ย ulti ผมโดนตบบ่อยมากเลยนะนะครับถ้าถ้าเท่าที่จำได้นะครับเวลาเล่นเนี่ย โดนตบแทบจะทุกเกมเลยมั้งนะครับเวลาเล่นนะครับเวลาที่ผมลงคลิปอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโดนตบตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ตัวเองตบเขาไม่ได้นะนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันในช่วงนี้ก็คลิปลงน้อยมากนะเพราะว่าล่าสุดที่ผมมาเล่นเนี่ยนะผมเล่นไปได้แค่เกมเดียวเองเว้ยคือผมนั่งเล่นอยู่ประมาณสี่สิบนาทีหาห้องไม่เจอได้เล่นเกมเดียวผมก็เลยไปเล่น Valorant นะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวรอมิจี้ร่างสองเข้ามาก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะมี preview ของมิจี้ร่างสองมาด้วยเพราะว่ามิจี้ร่างสองเนี่ยผมยังไม่ได้เข้าไปดู skill เหมือนกันว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับก็ยังไงเดี๋ยวรอดู preview แล้วกันนะถ้าเกิดว่ามีเวลาได้ทำนะครับวันนี้ก็เอามาเอามาให้ดูกันให้หายคิดถึงยังไงไว้รอเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ